สวัสดีค่ะมันจะพามาทำขนมจีนน้ำยาปลาร้าเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเรามาเตรียมต้มน้ำค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไป1ลิตรค่ะ ตามด้วยเกลือป่น1/2ช้อนชาค่ะ น้ำเดือดได้ที่ใส่ตีนไก่ที่เราล้างจนสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ500กรัมค่ะ จากนั้นใส่พริกแห้งลงไป30กรัมค่ะ พริกแห้งเม็ดใหญ่10กรัมค่ะ ข่าหั่นแว่น30กรัมค่ะ ตะไคร้30กรัมค่ะ กระเทียมจีน70กรัมค่ะ หอมแดง70กรัมค่ะ กระชาย70กรัมค่ะ เคี่ยวด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ นำเครื่องแกงมาโขลกหรือว่าปั่นค่ะ ต้มตีนไก่ต่อนะคะ จนกว่าจะเปื่อยค่ะ จากนั้นนำเครื่องแกงใส่ลงในโถปั่นเลยค่ะ ปั่นให้ละเอียดดีเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ เติมน้ำลงในโถปั่นนะคะ แล้วใส่ลงไปในหม้อค่ะ แล้วยกขึ้นตั้งไฟค่ะ จากนั้นใส่ตีนไก่ที่เราต้มไว้ลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำที่เราต้มตีนไก่ไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็จะต้มให้เดือดดีเลยนะคะ จากนั้นใส่ใบมะกรูดลงไปได้ตามชอบเลยค่ะ แล้วปรุงรสชาติตามต้องการได้เลยนะคะ ผงชูรส1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย1ช้อนชาค่ะ ใครไม่ทานข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะคะ น้ำปลาร้านัวๆ1/2ถ้วยตวงค่ะ จากนั้นชิมรสชาติตามต้องการได้เลยค่ะ เมื่อเราได้รสชาติตามต้องการแล้วนะคะ โรยลูกโดดลงไปเลยค่ะ ตามด้วยต้นหอมซอยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูขนมจีนน้ำยาปลาร้าน่าทานมากๆเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ